ข่าวดี เยอรมนีให้วีซ่าตามปกติแล้ว อันนี้คือเว็บไซต์ของสถานทูตเยอรมนีกรุงเทพนะ หรือเดี๋ยวดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอก็ได้ คำเตือนออฟต้องบอกก่อนนะว่าการจะได้รับอนุมัติวีซ่าหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับการเตรียมเอกสารที่ครบถ้วนของผู้ยื่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกกรณีนะ เดี๋ยวออฟขอ quote คำพูดของสถานทูตก่อนนะ ประโยคเด็ด อ่า ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวออฟจะอธิบายทีหลัง จากประโยคนี้เลย เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง วีซ่าเชงเก้นจะได้รับการอนุมัติ นี่เลย ฟังให้ดีๆ ในกรณีที่มีกำหนดระยะเวลาการพำนักมากกว่า หก สัปดาห์ และคำร้องที่ยื่นตรงตามเงื่อนไขในการอนุมัติวีซ่า ก็คืออย่างนี้นะ ตอนเนี้ยเยอรมนีเขากลับมาให้วีซ่าตามปกติแล้ว แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อย ก็คือระยะเวลาในการพำนักของเราเนี่ย คือวันที่เราจะขอจากเขาเนี่ยจะต้องมากกว่า หก สัปดาห์ขึ้นไป เขาถึงจะให้วีซ่านะ หก สัปดาห์ก็คือ สี่สิบห้า วันโดยประมาณ ก็คือวันที่เราขอจะต้องมากกว่า สี่สิบห้า วัน ถึงจะได้รับอนุมัติวีซ่า ฉะนั้นถ้าเกิดใครขอแบบเต็มแม็กซ์อยู่แล้ว เก้าสิบ วัน หรือใกล้เคียงกับอันนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเขาก็จะให้วีซ่าตามปกติแน่นอน แล้วก็ข้อแม้อย่างหนึ่งคือคำร้องที่ยื่นจะต้องตรงตามเงื่อนไขการอนุมัติวีซ่าด้วย ก็คือเตรียมเอกสารตามปกตินั่นแหละ อ่ะ งั้นเดี๋ยวออฟขออ่านประกาศของสถานทูตให้ครบก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่ง อ่ะ คืออย่างนี้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยของเยอรมนีเขามีปัญหาว่าเขาจะไม่อนุมัติวีซ่าให้จนกว่าประเทศไทยจะมีเที่ยวบินเชิงพาณิชย์บินเข้าตามปกติ นั่นคือคำสั่งก่อนหน้านี้ แต่ทีนี้เนี่ยจากประกาศของประเทศเยอรมนีเองแล้วก็ European Union ที่อนุญาตให้คู่รักสามารถเดินทางเข้าสู่ยุโรปได้ตามปกติ คือมีการเรียกร้องกัน ฉะนั้นเขาจึงเปลี่ยนการประกาศวันนี้เลยที่สถานทูตเขาเปลี่ยนการประกาศแล้วนะ ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็คือข้อจำกัดการเดินทางของประเทศไทยมายังเยอรมนีเนี่ยถูกยกเลิกไปตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคม อ่ะก็คือเขาให้ขอวีซ่าได้แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของเที่ยวบินพาณิชย์อย่างที่บอกนะ ทีนี้การยื่นคำร้องและการอนุมัติวีซ่าทุกประเภท คือไม่ใช่เฉพาะเชงเก้นนะ เชงเก้นเขาเรียกว่าวีซ่าประเภท C C cat แล้วก็วีซ่าระยะยาว ก็คือวีซ่า C และ D เนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามปกติ คือทุกประเภทแล้วแหละว่าง่ายๆ วีซ่าทุกประเภทดำเนินการได้ตามปกติ โดยท่านต้องทำการนัดหมายก่อน ก็คือนัดหมายยื่นผ่าน วี เอฟ เอส ของประเทศเยอรมนีก็นัดหมายตามปกติ แล้วทีนี้ประโยคที่เราอ่านเมื่อกี้ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง วีซ่าเชงเก้นจะได้รับการอนุมัติในกรณีที่มีการพำนักมากกว่า หก สัปดาห์ ก็คือประมาณ สี่สิบห้า วัน ฉะนั้นเราต้องขอมากกว่า สี่สิบห้า วันนะ และคำร้องที่ยื่นตรงตามเงื่อนไขในการอนุมัติวีซ่า ก็คือเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนตามปกติ นี่คืออัปตีความแบบนี้ โอเคแต่ทีนี้เราต้องสนใจหมายเหตุสำคัญของเขาก่อนนิดนึง หมายเหตุสำคัญในการเดินทางกลับประเทศไทยเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะ ถึงแม้ว่าเราจะได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ตามเนี่ย ขากลับก็ยังคงยากอยู่เพราะอย่างที่บอกคือเที่ยวบินพาณิชย์ที่จะบินเข้าประเทศไทยอ่ะเที่ยวบินพาณิชย์ก็คือเที่ยวบินปกติที่เราซื้อตั๋วนั่นแหละขากลับนั่นแหละ ประเทศไทยเขายังห้ามไม่ให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าอยู่ฉะนั้นเที่ยวบินที่จะกลับมาเนี่ยมันมีจำกัดมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องลงทะเบียนกับสถานทูตฉะนั้นแล้วขากลับจะลำบากนะแล้วก็เผลอๆจะต้องอยู่ต่อนะเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนสมมุติใครไปเก้าสิบวันอย่างเงี้ยแล้วเราจะมารอให้ใกล้ครบเก้าสิบแล้วค่อยไปติดต่อสถานทูตไทยที่เยอรมนีไม่ได้นะจะต้องลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าเลยคือลงไว้ตั้งแต่ไปถึงเลยด้วยซ้ำหรือก่อนหน้านั้นถ้าทำได้นะอ่ะอันนี้ตามประกาศของเขาขอแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้ไม่มีสายการบินพาณิชย์ทำการบินเข้ามายังประเทศไทย สำนักงานการบินแห่งประเทศไทยหรือ ซี เอ เอ ที ออกคำสั่งห้ามเที่ยวบินโดยสารเชิงพาณิชย์เดินทางมายังประเทศไทย ตามที่สถานทูตได้รับข้อมูลมาบัตรโดยสารที่ท่านดำเนินการซื้อไว้แล้วพบว่าถูกยกเลิกในระยะกระชั้นชิดก่อนการเดินทางซึ่งก็มีคนถามว่าแล้วเราจะซื้อตั๋วไปกลับไว้หรือว่าจะซื้อตั๋วเที่ยวเดียวอันนี้ไม่แน่ใจสถานทูตก็ให้คำตอบไม่ได้นะก็หมายความว่าเราต้องลองเสี่ยงดูแหละว่าจะเอาแบบไหนกรณีที่เราซื้อตั๋วไปกลับเนี่ยตั๋วขากลับของเราก็อาจจะต้องเลื่อนหรืออาจจะต้องขอคืนอันนี้ขึ้นอยู่กับสายการบิน อ่ะกลับมาต่อการเดินทางจากเยอรมนีมายังประเทศไทยสามารถทำได้โดยผ่านเที่ยวบินที่ทำการบินรับส่งบุคคลกลับประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นโดยสถานทูตไทย ที่อยู่ที่เยอรมนี ที่เราบอกว่าต้องลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้าเนิ่นๆเลยถ้าใครคิดจะกลับหลังจากที่ครบเก้าสิบวันนะ แต่ถ้าเกิดคิดจะอยู่ต่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าประเทศไทยเขายังปิดกั้นเที่ยวบินพาณิชย์อยู่ เราก็ต้องดูก่อนว่าเยอรมนีเขาอนุญาตให้อยู่ต่อได้ถึงเมื่อไหร่คือถ้าเกิดเขาให้อยู่ต่อได้ยืดระยะเวลาได้แล้วเราก็มีหลักฐานว่าประเทศไทยยังปิดกั้นเที่ยวบินพาณิชย์เราก็อาจจะนะอาจจะ ขอเขาอยู่ต่อได้คือต้องซื้อประกันใหม่แล้วก็ต้องส่งหลักฐานใหม่ อ่าโอเคอันนี้เรารู้อยู่แล้วคือนอกจากจะกลับยากแล้วเนี่ยหลังจากที่กลับมาถึงไทยแล้วเนี่ยต้องทำการกักตัวสิบสี่วันในสถานที่ที่รัฐกำหนดหมายถึงว่าในประเทศไทยนะ แล้วก็นี่เลยเขาก็เตือนที่เขาบอกเมื่อกี้การจัดเที่ยวบินรับส่งบุคคลกลับประเทศไทยต้องใช้เวลาดำเนินการหลายสัปดาห์ ข้อควรพึงระวังท่านต้องเดินทางออกจากกลุ่มเชงเก้นก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุ หลังจากที่ท่านเดินทางมาถึงเยอรมนีแล้วท่านต้องทำการติดต่อกับสถานทูตหรือกงสุลไทยในการเดินทางกลับประเทศอย่างเร่งด่วน คือเขาก็เตือนไงอย่ามารอให้ใกล้หมดวีซ่าแล้วค่อยติดต่อนะต้องติดต่อล่วงหน้าเพื่อที่จะได้คิวกลับให้ได้ใกล้เคียงกับวันที่วีซ่าของเราจะหมดอายุ สรุปสุดท้ายนะครับ ตอนนี้วีซ่าเชงเก้นของเยอรมนี วีซ่าเยี่ยมเยียน น่าจะรวมถึงท่องเที่ยวด้วย น่าจะนะ ก็ได้รับการอนุมัติตามปกติแล้ว ก็คือสถานทูตเขาจะไม่ปิดกั้นอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ใครที่ยื่นวีซ่าไปก็จะโดนเด้ง บอกว่าอนุมัติให้ไม่ได้ แต่ตอนนี้น่าจะนะ น่าจะอนุมัติตามปกติ เพราะจากเนี่ยคำพูดที่ออฟโค้ดไว้เนี่ย ก็คือถ้าเราพำนักมากกว่า หก สัปดาห์ ก็จะได้รับการอนุมัติ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเอกสารเราด้วยนะ ว่าครบถ้วนหรือเปล่าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วจะได้ทุกกรณีนะ คนที่ไม่ผ่านอาจจะเป็นเพราะเอกสารไม่ครบก็ได้ แล้วก็เพื่อนๆต้องรู้ว่าต่อให้เราได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ย ขากลับอาจจะยังลำบากอยู่นะ เพื่อนๆควรจะลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆ สำหรับคนที่จะกลับเมื่อครบกำหนดวีซ่านะ สุดท้ายนี้ก็ยินดีกับเพื่อนๆทีมเยอรมันด้วย เหลือแต่ว่าตอนนี้มีคนไปยื่นแล้วผลจะเป็นยังไง จะผ่านได้ตามปกติอะไรไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ